นะ ดูท่าแล้วรอบนี้ กำหมัดหรือเปล่า เจมาวายต้องคู่แล้วแหละ นี่ไงละวายคู่โอ้โห3ตัวด้วยดิ เท่าไหร่ครับ รอบนี้คูณ36มาหยกหยกดอกนี้10,000มา bet 50ทำงานแล้วครับ แล้วไหลต่อไม่หยุดโอ้โหอะไรจะฉุดเขาอยู่แล้วนาทีนี้นะครับมา
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ในช่องเฮียโก๋No.1นะครับ วันนี้ก็มากันในเกมเกเนชะฟอร์จูนนะครับ หรือโชคลาภแห่งคเนศของค่าย PG นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้มีทุนมาทั้งหมด 500 นะครับ ลองดูเกมนี้สักหน่อยนะครับว่าการตามหาสาวสวยแล้วซื้อฟีเจอร์เนี่ยมันจะเข้าดีจริงไหมนะครับ มาเดี๋ยวจัดไปที่ bet 5ก่อนอื่นก็ต้องดูการจ่ายกันสักหน่อยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะ scatter นะครับ มีหนู 2 ตัวแบบนี้เป็นรูป scatter นะครับ รูปพระพิฆเนศก็จะ เป็นสัญลักษณ์ Y นะ จ่ายแพงที่สุดก็คือน้องวัวนะรองลงมาก็คือหนุ่มหล่อฟันขาวนะครับ กับสาวสวยคนนี้ไล่เรียงมามีสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับผมอะไรไม่รู้นะ พวงเทียนนะ พวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ผงอะไรไม่รู้นะ มีสัญลักษณ์อื่นอีก 5 ตัวนะครับ เกมนี้ก็จะมี Y ให้ที่แถว 2 ถึงแถว 5 นะครับ ถัดลงมาก็จะมีสัญลักษณ์นะ ถ้าแตก 2 ครั้งก็จะเปลี่ยนให้เป็น Y นะครับ ในมี free spin นะ สะสม 4 scatter เข้าฟรีไปเลย 8 รอบนะครับ ถ้ามีมาเพิ่มก็ตัวละ 2 หมุนนะครับ ตัวละ 2 รอบไปนะ ในฟีเจอร์ก็จะมี ตัวคูณยืนพื้นไว้ที่คูณ 3 เลยนะ แล้วก็จะได้ตัวคูณเพิ่มจากตัว Y นะว่าจะมาเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับผม ถ้าคูณ 2 ก็บวกกับคูณ 3 เข้าไปก็เป็นคูณ 6 นะครับมา จัดกันต่อนะ มามี การซื้อฟีเจอร์ได้นะครับ จ่ายแพงหรือเปล่าไม่รู้เกมนี้ แต่มีวิธีจ่ายทั้งหมด 32,400 วิธีนะครับ ตามนี้เลยซ้ายคือถูกขวาคือผิดนะครับ มาลุยเลยแล้วกันนะที่ bet 5ไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ หมุนหาสาวสวยสัก 10 หมุนลังนะ เผื่อไปก่อนตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้โหมาอยู่นะ ลูดไปนะ แล้วนี่ไง จ่ายไหม ขอเบาๆก่อนแล้วกันนะครับผมเข้าหรือเปล่า นี่ไงละสาวคู่นะครับผมอยู่หรือเปล่ามาอีกแล้ว ผู้หญิงมารัวๆเลยว่าแบบนี้นะครับผมแล้วหมุนสุดท้าย ได้มาอยู่นะ2คนนะครับ ซื้อไปเลยแล้วกันนะ สาวสวยมารัวๆแบบนี้ก็ลองหวดดูไปก่อนแล้วกันนะครับผม8 ทีที่ bet 5นะ มาจัดไปก่อนแล้วกันกับพระพิฆเนศวันนี้ จะมีกำไรหรือจะกำหมัดนะครับ มาจัดมาวายคูณ2 2ตัวนะครับ มาดิคูณ12ไปก่อนดอกนี้231จ่ายหรือเปล่า10 แถว2ไม่มีนะ แต่รอบนี้บวกมาแล้วนะครับ เมกะ241นี่ถือว่าเด็ดอยู่นะ เป็นกำลังใจให้นะ หมุนแรกๆมันก็จ่ายมาไวนะครับ ดีกว่ามันรูดไปนะ มาอีก 5-6 ทีตอนนี้ จะจ่ายมาแค่นี้หรือเปล่าล่ะ ซื้อมา375นะเฮ้ย ไม่มา สวย10เปลี่ยนอะไรต้องเป็น J แล้วไหมโอ้โหเป็น Q อ่ะยังไม่เข้าล็อกเท่าไหร่แล้วนี่ไงละ J เลื่อนมาให้นะครับ โอ้โหไม่ไหลอีกเหรอมา ซัดกันต่อนะครับผม ลุยกันต่อแล้วขอสาวสวยแถวแรกไปอยู่ตรงไหนแล้วคูณเท่าไหร่คูณ12นะครับ500กว่ามาเด็ มาหนักหนักหน่วงหน่วงนะครับเบ็ด5มาดีว่ะ690นะครับระดับซูเปอร์ไปเด็2ทีสุดท้าย จ่ายอีกหรือเปล่ามาไหม ไม่มาให้นะ มาไหลกันไปเรื่อยๆนะครับผมลุยกันไปเรื่อยๆกันแล้วกัน สวยไปดิ มาจัดไปนะครับคูณ12ด้วยดี174นะรอบนี้แล้วมีคิวมารออยู่แล้วได้เป็นวายแล้วจ่ายมาสักทีสาวสวยคูณ6อีก66บาทไหลมาสวยๆเฟี้ยวๆนะครับดอกเดียวรู้เรื่องไปดิ300โอ้โหมาดิเบ็ด5นะมารอบแรกก็ไม่น้อยแล้วนะครับถือว่าได้เรื่องอยู่นะวิธีนี้ตามหาสาวสวยนะครับได้มา 1,300 นะเดี๋ยวตามหาต่อเลยแล้วกันนะไปเบ็ด10เลยล้างไปก่อน10หมุนเหมือนเดิมนะครับผม มาเปิดโบด้วยเอาจะไปปิดทำไมล่ะไหลกันต่อนะครับ ขอสาวสวยมาแล้วกัน นี่ไงโผล่มาละ มาบ่อยอยู่นะดูดิเข้ามาอีกแล้วได้เรื่อง เปลี่ยนเป็นอะไรนะครับผมสาวสวยมา มีหรือเปล่าในนี้อยู่นี่นะมาลองดูดิมีสาวสวยอยู่1คนนะครับหวดไปเลยแล้วกัน750ขอเน้นๆดิเป็นจังไดเบ็ด10นะครับ10ทีไปเลยรอบนี้ โอ้โหแต่ทีแรกมันลูดว่ะ2ทีแรกนี่ลูดไปแล้วว่ะ มาไหมนะสวยวายคู่แบบนี้ ดูดีอยู่นะครับคูณ18ซะด้วย800กว่า เนี่ยมันแตกให้ที2ทีรู้เลยนะว่าเป็นกำไรนะครับมาจัดไป931ไม่มีกำหมัดแน่นอนตอนนี้ โอ้โหลองดูกันต่อนะขอหนักๆอีกไหมอีกหน่อยดิพระพิฆเนศ สวยสาวสวยแต่ไม่มีวาย <laughs> ไม่มีวายก็ไม่ได้ตัวคูณมา โอ้โหเปลี่ยนมาไม่เฟี้ยวนะครับผมรอบนี้ทีเดียวเท่าไหร่153นะครับอีก5ทีสุดท้าย ได้หรือเปล่าล่ะเบ็ด10สวยโอ้โห10มานี่ไงละวายนะครับไหลหรือเปล่า12นะรอบนี้144เสียดายนะมันมาไม่เยอะนะครับมาแต่ก็จ่ายมาเยอะอยู่รอบนี้441นะครับสวยๆเด็ดๆกันไปมีอีกไหมไอ้หนู รู้เรื่องรู้เหลืองนะมา ไม่ไหลว่ะอีก2ที ขอวายดีๆเรียงกันแบบสวยๆหน่อยดิ โอ้โหเจ เคเปลี่ยนไปอะไร โอ้โหเทียนนะแถว3มีไหม ไม่เข้าล็อกเลยนะ มาอีก1ทีนะครับรอบนี้เปลี่ยนคู่เลยหรือเปล่าเอาสวยนี่ไงเราเปลี่ยนคู่ รู้เรื่องดีครับวายคู่แบบนี้คูณ12นะ แล้วมีวายต่อออกมาอีกไหมจัดไปนะครับได้เรื่องดีแบบนี้201บาท มีวายมาให้นะครับก็ถูกใจไปดีแบบนี้399เฟี้ยวเลยนะอยู่ยาวๆเลยแล้วกันนะครับผม อีก 2,000 ว่ะ bet 10แบบนี้นะกำลังดีกำลังปังนะครับเดี๋ยวซ้ำ bet ยี่เลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามา โอ้โหล้างหน้าไปก่อน10หมุนนะเดี๋ยวถ้าไม่มีสาวสวยก็หาต่อนะครับโอ้โหแล้วดูดีเรียงกันสวยซะด้วย ชักเงียบชักเหงาว่ะ หมุนธรรมดาไม่ค่อยจะมานะเกมนี้ แล้วโอ้โหดูดิ เนี่ยมันลงทุกทีเลยนะสาวสวยแบบนี้นะครับผมมีในหมุนเลยนะถ้าไม่มีก็ค่อยหมุนหานะครับแล้วมาดิ bet ยี่รอบนี้หวดไปแล้วกัน 1,500 พี่ว่าไงนะครับจะจบไหมที่ทำมา <laughs> มาหวดเลยแล้วกันนะครับ8ทีว่ะ ดูดิ ที่ทำมาจะศูนย์เปล่าไหมที่ bet นี้โอ้โหรูดไปอีกแล้ว พาเสียว สักที โอ้โหเป็น A ว่ะไม่ลงตัวมา A แถว3สวยดีครับได้ Y มา2ตัว มารัวๆดีรอบนี้คูณ12นะครับออกมา 1,500 มาดีมี Y ต่อด้วย สวยมากำไรแล้ว 1,700 นะครับ ไม่มีกำหมัดนะดูดิมีสาวสวยอยู่นะอุ่นใจนะครับมาหลายๆใบเป็นไรเปลี่ยนมาสวยๆหน่อยสวยคิวคู่ โอ้โหรู้อยู่ดิก็ได้มาเป็น Y ดิครับคูณ18ซะด้วย 2,100 พระพิฆเนศเอาเรื่องว่าอย่างตึงมาอีก 2,300 นะครับ2ทีสุดท้ายโอ้โหแรกๆไม่จ่ายนี่ก็พาเสียวเหมือนกันนะ โอ้โหรอบสุดท้ายได้ไม่ได้ โอ้โห จบไปก่อนนะตอนนี้นะครับแล้วมารอบนี้นะครับทีเด็ดเลยนะบวกอีก 4,000 นะครับกับอีก95นะครับรวมมาแล้วนะ 5,000 กว่าแล้วตอนนี้นะครับจะไปต่อหรือว่าพอซ้ำนี่นะครับยังไงดีตอนนี้ ลองดูสักทีดิอีกสักทีดิที่ bet เท่าไหร่ดีนะครับ bet 30มันซื้อเท่าไหร่วะ bet ยี่นี่ว่านะยังไม่ได้สลับ bet นะครับ มีอยู่ 5,000 นะลอง bet 50ก็4 3,700 นะ มาเดี๋ยวลองล้างไปก่อนนะครับสัก10หมุน พอให้ได้ลุ้นหน่อยแล้วกันนะครับเทหมดหน้าตักไปเลยก็แล้วกัน แล้วมาให้หน่อยนะครับหมุนธรรมดาเพิ่งจะไหลโอ้โหมันไปแอบอยู่ตรงไหนมาไม่รู้นะ มาไปกันเรื่อยๆนะครับดูดิเพิ่งจะไหลให้โอ้โหเล่นเบ็ดอื่นไม่มาเลยนะไหลๆแบบนี้นะครับแล้วมาดิ นะครับบวกมาเลยรอบนี้โอ้โห 2,000 เลยเหรอไม่ได้ดู นี่ขยับขึ้นมาเบ็ด50แล้วนะมาหมุนนอกธรรมดามา 2,000 กว่านะครับแล้วมาหาสาวสวยอีก4ทีสุดท้ายมีไม่มี สงสัยต้องซ้ำยังไงครับโอ้โหหนุ่มหล่อไหลต่อเลยงามๆ bet อื่นไม่ไหลนะมาไหลให้ bet นี้นะครับ bet 50มา แล้วเข้าอีกแล้วดูดิ แล้ว มาอยู่สุดท้ายทุกรอบสาวสวย10ทีเป็นไง ถ้าเห็นหน้าสาวสวยแบบนี้หวดเลยแล้วกันบ่อยยั่นนะครับ 3,700 ขอเด็ดเด็ดแล้วกันอีก8หมุน ลุ้นกันต่อแล้วกัน โอ้โหเปลี่ยนเฟี้ยวๆหน่อยนะ เปลี่ยน ไม่เข้าล็อกนะแล้วคู่หรือเปล่า10คู่สวยอยู่แบบนี้แล้วสาวสวยรออยู่แล้วนะครับสุดจอไปดิคูณ12 2,001มาขอหน่อยดอกแรกๆเนี่ยแจกมาเยอะๆนะครับจะได้อุ่นใจ ซื้อไปทั้ง 3,000 กว่ามาเปลี่ยนคู่อีกไหม ไม่คู่อ่ะ เฟี้ยวๆหน่อยตัวเดียวโอ้โหเป็นคิวซะได้เสียดายอยู่นะดอกนี้4ทีสุดท้ายนะครับจ่ายหรือเปล่า โอ้โหเอไม่มานะดูท่าแล้วรอบนี้ กำหมัดหรือเปล่าเจมาวายต้องคู่แล้วแหละ นี่ไงละวายคู่โอ้โห3ตัวด้วยดิเท่าไหร่ครับรอบนี้คูณ36มาหยกหยกดอกนี้ 10,000มาเบ็ด50ทำงานแล้วครับแล้วไหลต่อไม่หยุดโอ้โหอะไรจะฉุดเขาอยู่แล้วนาทีนี้นะครับมาดินอนเนาะรอบนี้ 17,885 นะครับกับเกนิชาฟอร์จูนรู้เรื่องกับเบื้องแล้วนะครับมาโอ้โห8ทีนี้มาตอนท้ายรู้เรื่องเลย 13,777 นะครับถือว่าเด็ดเลยเป็นไงรอบนี้ พกทุนมาหลักร้อยนะตามหาสาวสวยแล้วซื้ออย่างเดียวนะครับอย่างเฟี้ยวอ่ะเกมนี้มาดีจริงๆนะครับก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับมาเดี๋ยวเกมไหนแตกเกมไหนจ่ายมาจัดให้ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม